สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Batman Arkham City กันนะครับ
Look what I found.
Don't touch it, man. He'll kill you.
ในฉากเปิดเรื่องของเกม เราจะเห็นว่า มีโจร
How long till the boss gets here?
กำลังขโมยของในสถานที่ที่หนึ่ง แต่แล้ว
Riley said he saw the bat.
แคทวูแมนก็โผล่ออกมาจากเงามืด
It's Batman! What the hell?
Sorry to disappoint you boys. It's just little old me.
เธอเอาชนะพวกโจรจนหมด จากนั้น
Try and get one over on me, will you, huh?
เธอก็ไปไข รหัสตู้เซฟ เปิดออก มาก็พบว่ามี
I don't think so.
memory card อยู่หนึ่งชิ้น เธอเสียบมันเข้ากับมือถือของเธอเอง เพื่อที่จะดูข้อมูลในนั้น แต่แล้วเธอก็ถูกจับได้ โดยชายคนหนึ่งเอาปืนจ่อหัวเธอ นางแมวป่าเสียท่าซะแล้วสิครับ ในขณะเดียวกัน เมืองก็อตแฮมเองก็เสื่อมโทรมลง โดยเฉพาะกรมตำรวจซึ่งบริหารจัดการโดยนายกเทศมนตรีชาร์ป ซึ่งพลเมืองที่มีประวัติอาชญากรรมเพียงเล็กน้อยจะพบว่าตัวเองนั้นถูกส่งตัวไปยังเขตเรือนจำ พวกที่กล้าท้าทายนโยบายของชาร์ปคือเป้าหมายของการหายตัวไป พวกเขาโดนอุ้มกลายเป็นนักโทษการเมืองที่ติดอยู่หลังกำแพงของอาร์คแฮม ในกลุ่มคนเหล่านี้มีบรูซเวนรวมอยู่ด้วย เขาที่กำลังปราศัยในการชุมนุมเพื่อโจมตีข้อเสนอให้เปลี่ยนครึ่งเมืองนี้ให้กลายเป็นแหล่งสำรองที่มีกำแพงล้อมรอบสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มจะเป็นอาชญากร เขาแยกตัวออกจากสังคม พวกเขาต้องรับผิดชอบในการเอาชีวิตรอดในนรกเมืองอนาธิปไตย ซึ่งมีลักษณะเฉพาะจากสงครามแก๊งนองเลือด จากนั้นเขาก็ถูกจับกุมตัวเพราะไปวิจารณ์นายก เวนซึ่งเป็นจุดสนใจล่าสุดของความอาฆาตแค้นของชาร์ป ถูกลักพาตัวโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของไทเกอร์ ที่ทำงานให้กับฮิวโก้สเตรนจ์ซึ่งเป็นองคมนตรีที่รู้ตัวตนสองตัวตนของเขาในฐานะแบทแมน สเตรนจ์ตั้งใจที่จะเปิดเผยแผนใหม่สำหรับเมืองอาร์คแฮมก่อนค่ำ ปฏิบัติการที่มีชื่อรหัสว่าโปรโตคอลเทนซึ่งจะสถาปนาตนเองขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุดแห่งก็อตแฮม ตอนนี้อัศวินรัตติกาลกลายเป็นนักโทษไปแล้ว เขาขอให้พ่อบ้านของเขาอัลเฟรด เพนนิเวิร์ธส่งอุปกรณ์ชุดแบทแมนของเขาโดยตรงผ่าน AirDrop แบทแมนแฮกการสื่อสารของไทเกอร์ แบทแมนได้ยินรายงานที่ระบุว่าแคทวูแมนกำลังถูกคุมขังอยู่ในที่ศาลในเมืองเก่า เขาเตรียมที่จะช่วยแคทวูแมนจาก Two-Face เพื่อประโยชน์ของความสัมพันธ์ในอดีต ในขณะที่เปิดเผยธรรมชาติที่แท้จริงของโปรโตคอลเทน ทูเฟสกำลังพิพากษาคดีที่แคทวูแมนไปขโมยของของเขา
You certainly know how to keep a girl hanging, Harv.
แบทแมนต้องรีบไปช่วยซะแล้ว
Overruled. Heads or tails, kitty cat?
Which one lets me out of here alive?
Not this one. Time to die.
I vote for a stay of execution. No gun, Harv? Shame. This is gonna hurt.
Two guns, bitch!
And I thought it was cats who have nine lives. How's it hanging, Harv? Come to Kitty.
ในที่สุดแบทแมนก็ช่วยแคทวูแมนจาก Two-Face เอาไว้ได้ครับ และแก๊งของวายร้ายก็พ่ายแพ้
Anyone ever tell you you're full of surprises?
แบทแมนเชื่อว่าโจ๊กเกอร์ในฐานะหนึ่งในแก๊งอันธพาลที่โดดเด่นของอาร์คแฮมอาจรู้เรื่องเกี่ยวกับโปรโตคอลเทน แบทแมนจึงดำเนินการติดตามเจ้าชายตัวตลกแห่งอาชญากรรมไปยังที่ซ่อนของเขาภายในโรงถลุงเหล็ก
Can you stand?
ข้างในเขาค้นพบหมอที่ถูกลักพาตัวไปเพื่อรักษาศัตรูของเขา ซึ่งอ้างว่าคุณสมบัติที่ไม่เสถียรของไททันกำลังกลายพันธุ์ในเลือดของโจ๊กเกอร์ และฆ่าเขาอย่างช้าๆ
Why? Why, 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 why? <laughs> You!
Get out of my way, Quinn.
Leave us alone, B-Man! <laughs> Just leave me with him.
I said move!
เมื่อแบทแมนมาถึงเขาเห็นควินร้องไห้ฟูมฟายอยู่กับศพของโจ๊กเกอร์ที่นั่งอยู่บนรถเข็นพร้อมกับกำลังถ่ายเลือด
And for what? Why are you so mean?
Surprise! You fell for the old fake Joker gag, Batman!
แต่แล้วนี่คือกลลวงของโจ๊กเกอร์ครับแบทแมนถูกโปะยาสลบโดยโจ๊กเกอร์ แบทแมนเสียท่าซะแล้ว ตัดมาที่แคทวูแมนหลังจากที่เธอได้รับการช่วยเหลือจากแบทแมน เธอขอความช่วยเหลืออย่างไม่เต็มใจจากพอยซันไอวี่ในการเรียกค้นสิ่งของมีค่ามากมายที่ถูกยึดจากการจับกุมของเธอ เรามาดูแบทแมนกันต่อนะครับ ภายหลังจากที่โจ๊กเกอร์จับแบทแมนได้ ก็ได้ทำการถ่ายเลือดให้แบทแมน ดังนั้นจึงทำให้เขาโดดเด่นด้วย โรคที่อาจถึงตายได้
Why should I care?
เช่นเดียวกันกับโจ๊กเกอร์
Teeny little bit of me and you too, Bats. Oh, come on. Don't tell me.
Gotham.
โจ๊กเกอร์ใช้วิธี
I expected more.
นี้เพื่อให้แบทแมนหาวิธีรักษาตัวเองพร้อมกับโจ๊กเกอร์ไปในตัวด้วย หรือไม่ก็ตายห่ากันทั้งคู่
Yeah! I'll be in touch!
I'm listening.
โจ๊กเกอร์แนะนำให้แบทแมนตามหามิสเตอร์ฟรีซเพราะเขาเป็นคนเดียวที่มีความรู้ในการพัฒนาวิธีรักษานี้
Not a time for negotiation.
มิสเตอร์ฟรีซวิจัยจนได้ยา รักษามาแล้ว
I think it is.
แต่ฟรีซขอให้แบทแมนไป ช่วยนอร่าภรรยาของเขาให้
Clown has my wife.
ทีถึงจะมอบยาให้
Bring her back.
ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกัน
You don't want to do this, Freeze.
Oh, I believe I do. You will bring me Nora, or you will die. Ah, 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 ah. Please, find Nora. She's all I have left. It's over.
เมื่อแบทแมน เอาชนะฟรีซได้เปิดตู้เซฟออกดูก็
Is all I could manufacture.
Harley Quinn took
พบว่า ยารักษาได้หายไปแล้ว ฮาร์ลีย์ควินได้ขโมยยารักษาไป เป้าหมายต่อไปของแบทแมนคือตามล่าโจ๊กเกอร์
It's not that.
ในขณะเดียวกันฮิวโก้สเตรนจ์ได้ริเริ่มโปรโตคอลเทนแผนการที่จะกวาดล้างประชากรนักโทษทั้งหมดในอาร์คแฮมซิตี้ และด้วยเหตุนี้แบทแมนต้องช่วยก็อตแฮมจากองค์ประกอบทางอาญาโดยการยิงจรวดจากเฮลิคอปเตอร์ ชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตของแบทแมนกำลังจะหมดไป แต่เขาตัดสินใจว่าการ
Oracle, shut this place down.
ช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์สำคัญกว่าสวัสดิภาพของตัวเอง
Ruined everything.
Get your hands off me.
Look at what you've done.
It's glorious, isn't it?
Uh, oh. You're finished, Strange.
เมื่อโปรโตคอลเทนถูกปิดใช้งานในที่สุด แบทแมนก็ต้องเผชิญหน้าอย่างน่าประหลาดใจกับลาวอัลกู ผู้ซึ่งแทงสเตรนจ์จากด้านหลังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
Your part in this is over, Professor Strange.
จากความล้มเหลวของเขาในขณะที่เปิดเผยว่าเขาเป็นผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังอาร์คแฮมซิตี้ โปรโตคอลเทนจะเป็นขั้นตอนแรกของแผนการชำระล้างโลกด้วยการฆ่าผู้อยู่อาศัยที่ไม่พึงปรารถนา โดยลมหายใจที่กำลังจะตาย สเตรนจ์จึงเปิดใช้งานโปรโตคอล สิบเอ็ด ซึ่งเป็นโปรแกรมทำลายตัวเองสำหรับศูนย์บัญชาการนี้
Get out of there!
ขณะที่แบทแมนและลาสอัลกูตกลงจากวันเดอร์ทาวเวอร์ ลาสอัลกูลที่พยายามจะฆ่าแบทแมนด้วยการแทงดาบผ่านร่างกายตัวเอง ในขณะที่แบทแมนพยายามจะช่วยเขา แบทแมนได้รู้ว่าโจ๊กเกอร์ซ่อนตัวอยู่ในโรงละครโมนาสเก่าแก่ของอาร์คแฮมจึงเข้าไปค้นหายาแก้พิษ
Batman. Give me the cure!
But you've already got the cure. Talia, no!
Problem solved.
You didn't need to.
Why? You would never do it. You left me no choice.
There's always a choice.
I had to save you. Harley Quinn stole it for him. I took it back. It's over.
Surprise!
Oh, Mister J, you look perfect.
Ring, ring. So how do you keep a secret from the world's greatest detective? Well, do you know? You stick it right in front of him, right under his long, pointy nose, and wait.
Joker wants you to think he's sick. Then wham! Gotcha!
You fell for the old fake Joker gag, Batman.
อย่างไรก็ตามมีโจ๊กเกอร์อยู่สองคนและฝาแฝดตัวจริงอธิบายว่าคู่หูของเขาก็คือเครแฟตซึ่งปลอมเป็นเขามาระยะหนึ่งแล้ว
Standing in for yours truly, <laughs> and doing a damn fine job of it, I give you uh, Clayface.
ในการต่อสู้ที่โรงละครที่ถูกทำลาย แม้ว่าแบทแมนจะสามารถเรียกคืนยาแก้พิษและช่วยตัวเองได้ แบทแมนก็ดื่มไปแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
Get out of my way, Bats! I've got a date with immortality! No! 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 Is a running
โจ๊กเกอร์เข้ามาโจมตีเขาทำให้ยาแก้พิษที่เหลือหกออกมา เขายอมจำนนต่อความเจ็บป่วยของเขาในขณะที่แบทแมนมองดูโดยคิดว่าเขาน่าจะช่วยศัตรูของเขาได้ ไม่นานหลังจากนั้นแบทแมนได้นำศพของโจ๊กเกอร์ออกจากเมืองอาร์คแฮมโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ